สวัสดีครับ อยู่กับช่องอีสานบ้านนาคือเก่าครับ คลิปนี้คลิปนี้ พามาเบิ่งเห็ดเห็ดฟางครับเห็ดฟาง ฮะ ปิดน้ำอีก โอ้ นี่ครับ เห็ดเห็ด เห็ดเห็ดเฟือง
จะได้อยู่คนเนี้ย
เห็ดเห็ดเฟืองครับนี่
ต้นเฮ้ยแต่เด็กไม่ไทยคนเนี้ยลูก
กำลัง เห็ดครับเห็ดแล้ว
จมไป
เห็ดนี่ เห็ดแล้วอันนึงนี่ครับนี่ เอา นี่เห็ดแล้วอีกอันนึงครับ เห็ดไว้ถ้ากินเห็ดไว้ถ้ากินครับบ่ได้ขาย ก็แรงเอาน้ำแช่ใส่เฟืองครับ นี่กำลังยำ นี่ครับหางหาง เอาลุงอุด นะครับผู้เฮ็ดเสือขาวครับลุงอุด ครับภรรยาผู้ให้กำลังใจเพิ่นนี่ครับนี่ เอาลุงอุดเอาคือใส่นี่ฝุ่นพร้อม คือใส่ฝุ่นพร้อม
มันจังดอกสวย
ฮะ
จังดอกสวย
โอ้ เสียดนบ่ล่ะนี่น้ำตัวนี้
แค่
ยังบานมันลุงอุดนี่
หลายจะทำที่เลยมาเฮ็ด
นี่ครับ
นั่นล่ะเอาเฮเอาเฮเสียใส่
ฮะ นี่ครับเอาเสื้อใส่แล้วนี่เอาคือผสมนุ่นพร้อม
อืมกะนุ่น
บ่ลุงอุด
กะนุ่นเอาเอาเฮเสีย ใครเดินเป็นขี่ขี่มันมันขิวกากมันน่ะ
ฮะ มา
นี่ใครมันเป็น
นี่ครับกำลังเอา ใส่
ไว้เสื้อไว้โชว์
ใส่เสื้อครับ
ไผ่
เอาย้ายมาห้อยนะ
เฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดเองกับมือครับเฮ็ดเองกับมือ
เออ เออ กำลังเฮ็ดอยู่นี่
นี่ครับ พอ
กำลังเฮ็ด
หางสองหางสองเขาเอิ้นเขาเอิ้นหางสองบ่
แปลงสอง
โอ้แปลงสองครับแปลงสอง
พอพอ เฟียงมันสิเบิดแล้วเออ
นี่ครับ กำลังใส่เสื้อ
เออเออ โอ้ยเบิ่ง เบิ่งผ้ายางก็เด้อเบิ่งอันถ้ามันพอพอจังสิสั่ง
เขาก็ ใส่เสื้อ
ปูปู
ห้อยๆไปเอ้าเกิดเอ้าคือบ่ห้อยจังซี่ลุงอุด เกิดห้อยเข้าทางในให้มันเป็นจังได
โอ้ยเข้าไปอย่างไรทางไหน
เออมันมัน
ฮะ เฮ็ดกับยายนี่ล่ะ เออเออ
นี่ครับวิธีใส่เชื้อเราก็ใส่อ้อมๆไปนำข้างๆใส่กลางบ่ได้แม่นบ่ลุงวุฒิ
มันบ่เกิดทั้งคุณ
บ่เอ้า
มันบ่เกิดน้ำกลางมันไม่เกิดน้ำ
บ่นี่ครับ
มามามาเอากันมา
กำลังใส่จักชั้นล่ะลุงวุฒินี่
มีขั้นที่สาม
ชั้นที่สามเหรอ
ตับ
นี่ครับแล้วก็โรยๆโรยๆไปไปนำฝุ่นนี่แม่นบ่จะเอาฝุ่นใส่บ่นั่น
เออ บางบาง
เออโรยให้มันสุด
ออกดอกมามันขาวชมพู
อันนั้นเฮ็ดแต่มื้อใดนี่ลุงวุฒิน่ะ
ก่อน
สามมือ
อันนี้ครับนี่สิพยายามคุมไว้ได้สามมื้อแล้วครับนี่แล้วก็โรยๆๆไปเลยครับเชื้อมันให้มันติดกันนี่ครับ
ยังหกห่อ
นี่ครับเว้ยเหลืออีกหกห่อหลังจากเราโรยเชื้อแล้วครับเราก็เอาเอาฟางมาอัดอีกบาดนี้ <laughs> ฟางมาอัดนี่ฟางที่เราได้แช่น้ำไว้แม่นบ่ลุงวุฒินี่
เออ
เราแช่โดนอยู่บ่นี่ฮะ
คืนหนึ่ง
เว้ยนี่ครับจากเราแช่ฟางแช่น้ำไว้คืนหนึ่งครับนี่คืนหนึ่งนี่เราก็มาก็มาใส่ใส่แล้วก็โรยลุงวุฒิเอาหนาปานใดหรือแล้วแต่ความหนาแล้วแต่ครับความหนาแล้วแต่หลังจากที่เราแช่ไว้คืนหนึ่งนี่เราก็มาใส่ห่างใส่ห่างหรือว่า
นะประมาณสิบเซนนี่ละ
หรือว่าแบบ หยังก่อลุงวุฒิ
สิบเซน
โอ้ประมาณหนาประมาณสิบ
หย่อนลงไปก็สิ
พิมพ์มันล่ะคุ้มพยางก็แก่พิมพ์ออกก็แก่
ประมาณ แปดเซนแปดเซน
คุ้มพยาง
หยัดแล้วย่ำแล้วเหลือประมาณแปดเซน
อย่างแต่
บ่
ถึงบอก
แต่ละชั้น
<laughs> เออแต่ละชั้นแปดเซนครับ
เดี๋ยวเบิ่งสูงกว่าหมู่
เอาแต่ละชั้นแต่ละชั้นเออแต่ละชั้นนี่ครับแปดเซน
แต่ละสั้น สั้นมัน
นี่
เราพื้นสั้นเห็ดใส่โหยเสียเห็ด
นี่เราก็ แช่แช่ไว้ครับถ้าเอามาเฮ็ดแห้งๆมันบ่เป็นเด้อครับมันบ่มีความชื้นเราต้องแช่ไว้ซะก่อนแม่นบ่ลุงวุฒิ
แต่เฟียงไว้
แช่ไว้คืนหนึ่งครับ มาเท่ากับ
มันมาคือสิอัน อันนี้
เอาก็ เอาเฟืองมาใส่นี่ให้มันเต็มนี่ครับ เอาขึ้นยำนะครับไป ต่อครับต่อหลังจากเอาเฟืองใส่แล้วครับนี่ แล้วก็ขึ้นเหยียบ ขึ้นเหยียบเลยครับ บ่ต้องย่านนะมันสิแตกสิพัง ขึ้นเหยียบให้มันแน่นๆ หรือว่าเหยียบซ้ำหนึ่งบ่ลุงวุฒิให้มันแน่นอยู่บ่
แม่นตัว
พอแล้วบ่นี่สั้นนี่
ฮะ
พอแล้วบ่สั้นนี่
เอาแล้วเหยียบได้ป่ะ
นี่เราก็เหยียบไปเลยครับ เหยียบให้มันแน่นๆครับ เหยียบแน่นๆให้ก็เป็นอันเสร็จพิธีครับตัวนี้ มันจักมือมันเกิดลุงวุฒินี่
สองอาทิตย์แล้ว
ฮะ
ประมาณสองอาทิตย์
ประมาณสองอาทิตย์เด้อครับไผสิเฮ็ด เฮ็ดกินเอง เฮ็ดเองกินเองขายเอง เหยียบเหยียบครับ อย่าให้มันแน่นๆ ตัวนี้เฮ็ดแล้วครับเด้อนี่ หาเบิ่งผลผลิตครับ ก็เหยียบไป เหยียบให้มันแน่นๆเลยครับ เก็บใส่ก็เก็บ อันอีกซุ้มหนึ่งเขาก็เฮ็ดเป็นก้อนน้อยๆให้ลุงวุฒิ
ข้านอัด
ฮะ
ข้านอัดเนี่ย
ว่า
พิมพ์พลอแค่แล
เนี่ยเขารออันน้อยๆเปาะๆแอะแปะนั่นไหม
ทำว่าถนัดว่าสนุก
บ่
คือนี่มันเกิดมันสิ อากาศข้างขังนั่น
เป็นสั้นเป็นสั้นแม่นบ่
เออ
สั้นตามที่เขาใส่อันนั้นน่ะ
มันเกิดคือจะกี่เว้ย
โอ้ยสมัยตะกี้มืออาชีพที่ซั่นเนาะ
เหี้ยมันกินบ่
เอ้ย ไปนอนเฮ็ดอยู่
อยู่ไส
ทุ่งหนองบัว มันกิโลละ สิบห้าบาทแต่กี้
สาวบาทย่างแพงก็บ่มี
อึดผู้ซื้อสิตาย
บ่คือซุมื้อนี้เนาะ
บ่เลี้ยว
เอาน้ำหดบ่พอ
มา
เฟิร์นเฟิร์นเปิดน้ำให้แม่ เฟิร์น
สามชั้นว่าสิลุงวุฒินี่ มันจะเกิดเป็นชั้นเป็นชั้นที่เราใส่น้ำมันนั่นเด้เนาะ
เฟิร์น เปิดน้ำให้แม่ได้หิวเอ้ย
อือฮึเชื่อ ใช่ไหม
ได้ยินบ่หรอ เปิดน้ำ
หลังจากเหยียบก็รดน้ำไปอีกครับให้มันชุ่มชื้นไปอีกให้มันแน่นเข้าไปอีก นี่ครับ เอาเสื้อมันก็สิบ่ กระจายไปบ่บาดลุงวุฒิ
ฮะ
มันถูกน้ำหวะ
กระจายอยู่ไหนโอ้
มันไหลลงมันก็เกิดพุ่นน้ำขี้ดิน
บ่
มันไหลลงก็น้ำ
อืมโอ้
ไหลมันก็เกิดน้ำคางเปรมนี่
เหยียบแล้วก็รดน้ำไปนำเด้อครับ แล้วแล้วครับแล้วแล้วครับสั้นสุดท้าย นี่ครับ
เปิด
แล้วแล้วครับ สิเปิดออกแล้วบาดนี้ สิเปิดแล้วก็สิคลุมผ้ายางครับ กำลังเปิด
เปิดเขาอบ
เอาอันเอามีดมาให้พ่อใหญ่ได้ละ
โทรศัพท์ผู้ใดเดี๋ยวนี้
เฟม เฟม
นี่ครับเปิดแล้วเปิดแล้ว
เอามีดตะไก่มา มีดตะไก่มา
บางบาง
มีดตะไก่
บางก็จะเป็นสั้นมาสั้นอยู่น้องอุ่นเนาะ
ตะไก่นั่น มั่วจักมีดหนีบนี่บ่อีนี่ห่วย เวีย
เอายกเขา
ฮะ
ยกไว้ไปใช้บาน
เปิด
เปิดแล้วครับนี่ครับโอ้ นี่ครับ
มันจะมันถูก
ออกมาแล้วนี่
วางลงไม่ถึงไม่ก้อนอย่างนี้นะ
เปิดออกมาก็จะประมาณนี้แหละครับ
กระจกน้ำออก
เปิดออกทีละข้าง
เอา
นี่ หลังจากเปิดแล้วก็จะพยายามคุ้มครับความร้อนมันขึ้น
ก็คือบ่เอาต้นมาทั้งที
ขั้นตอนต่อไปครับ เอาพยางคุ้มครับบาดนี้ พยางก็จะพื้นน้อยเนี่ย
ไปเอาไป ถือไป
นี่ครับ พยางก็หนาเติบตัวลงหุ่นนี่
หนาแค่ไหนมันมีสองจุด
เอามันสองพื้นบ่นี่
เออเอาไป ลงไปพอดีเด้อ
นี่ครับ
อันนั้นเป็นหกน้ำ
เอาพยางมาคุ้มครับบาดนี้
ถึงแล้วบ่ เดี๋ยวบ่เดี๋ยวไป
เอาขึ้นบ่อยันนี่เฮ็ดจังได
เอาขึ้นไปบ้าง
จังได
ส่วนมันพอดีเลยไหม
นี่เขาบ่ซ้ำ
นี่ครับ ใส่พยางคุ้มครับบาด
ถอย
กาวเฮา
เอาละละกดตัดเดียวเดียว
กาวเฮาถมดินไว้ครับ ถมดินได้
เอาสองพับตัวพ่อใหญ่ ฮะ
มันมาสองพับน้ำกันเขาก็พื้อออก
ทำให้กระชีออก
โอ้ สบาย
ว้า
นี่ครับ
ตัดคือว่าถอน
รอแม่น
นี่เอา
ไผได้อยู่หันไง
พยาง <laughs> งาต้นก็สรรหามาเฮ็ดให้เรา คุมให้มันเหมือนเลยครับ ห่อไปทั้งสองข้างเลยครับนี่พยางอันสิพอบ่ลงกว่านี้
พอพอแล้วจังวะ ขาดหนูน้ำหนัก
นี่ก็คุ้มเลยครับ
โอ้ยตัดสั้นสม
บ่สั่นดอก
มันพอแล้วไหม
ตัดพอประมาณครับกะว่า ถมขี้ดินได้เอาเอาขี้ดินนี่มาถมไว้ลุงวุฒิ
อืม
เนี่ยอีกแบบนึงเขาเฮ็ดอันกงจงไว้ซั่น
ตรงจังซี่
เออ
เขาก็เฮ็ดอันนั้นตัว เขาเฮ็ดแนวสิบหกต้น
นั่นแหล้ว
เขาคือบ่ให้พยางลงใส่
เออ
โอ้ยลงใส่หลัง
ไม่ไทยตรงๆกันเนาะ
แม่น
ไอ้บ่ให้พยางลง
นี่เราคุมไว้ครับนี่
มันยังรถบ่นั่น
หลังจากคุมแล้ว เขาก็ใส่ดินถมครับถมน้ำตีน ถมไว้อากาศเขาแม่นบ่ลุงวุฒิมันคือเข้าได้อยู่ซุมนี้
ผม จำนี่ละ
เขาบ่ได้แม่นถมให้
บ่
บ่อากาศ
อากาศเข้า
เอ้า
เขาถมให้มันร้อนอบอ้าวให้เชื้อมันเกิดเห็ดมันคืออีก
โอ้บ่ เป็นจั่งใดท่าน เป็นจั่งใด ผมบ่รู้เนาะครับ
เป็นจั่งใดนี่คือสิให้ตอบคำถามจั่งใด ถามมาเป็นคำถามติล่ะ
มันสิย่างบ่เนาะเป็นหยัง <laughs> ถมไปรอบๆครับ คลิปนี้ก็ไว้แค่นี้นะครับ
ถมให้อากาศมันหน่อยเข้าที่ให้อากาศเข้าหน่อยที่สุดถ้าอากาศเข้าแล้วมันสิ
อย่าลืมกดติดตาม กดแชร์ กดไลค์ครับ กดซับสไครบ์
บ่เอา
ให้นำด้วยครับ สวัสดีครับ